มิวกี้ลูกไปล้างจานให้แม่หน่อย แป๊บหนึ่งนะแม่หนูขอเล่นโทรศัพท์ก่อน ไปเดี๋ยวนี้เลยนี่เป็นคำสั่งของแม่จะมาปงมาแป๊บอะไร ก็ได้ฮะ มีแม่ใครเหมือนแม่เราบ้างเนี่ย แม่ของเรานะขี้ใช้ที่สุดในโลกเลย เดี๋ยวก็ใช้นั่นเดี๋ยวก็ใช้นี่ทำเหมือนตัวเองเป็นคุณนาย แล้วทำกับเราเหมือนทาสทุกวันนี้เราแทบจะไม่ใช่ลูกคนหนึ่งแล้วเฮ้ยต้องมายืนล้างจานเนี่ยเหนื่อยอะ มิวกี้รีบๆล้างจานให้เสร็จจะได้ไปกวาดบ้านถูบ้านต่อ หนูยังล้างจานไม่เสร็จเลยอะแม่ นี่แม่จะใช้งานหนูอีกแล้วเหรอ แม่แค่สั่งไว้ก่อนน่ะ ว่าแต่อย่าลืมทำความสะอาดบ้านล่ะ หนูเพิ่งทำไปเมื่อวานนี้เอง อีกอย่างบ้านเราก็ไม่ได้สกปรกอะไรขนาดนั้น ไม่ต้องทำความสะอาดทุกวันก็ได้มั้งแม่ ไม่ได้แม่บอกให้ทำก็ต้องทำไง อย่าบ่นตั้งใจทำงานต่อไป ก็ได้งั้นรอก่อนนะให้หนูล้างจานให้เสร็จก่อนเฮ้ยเวรกรรมอะไรของฉันเนี่ย ลูกบ้านอื่นเขาอยู่อย่างกับคุณหนู ส่วนฉันอย่างกับลูกทาสมิวกี้เอาผ้าไปซักให้แม่ด้วยนะลูก ค่ะแม่ มิวกี้ขยะล้นถังแล้ว อย่าลืมเอาขยะไปเทนะลูก ค่ะแม่ มิวกี้พัดลมฝุ่นเกาะเต็มเลย เอาไปถอดล้างทำความสะอาดได้ละลูก ค่ะแม่ มิวกี้เอาผ้าไปรีดให้แม่ด้วยนะ ค่ะแม่ มิวกี้ไปเอาอาหารให้หมากับแมวกินด้วยนะ ค่ะแม่ มิวกี้วันนี้ไปตลาดไปซื้อผักให้แม่ทีอ้อซื้อหมูมาด้วยนะ ค่ะแม่ โอ๊ยฉันทนไม่ไหวกับแม่ตัวเองแล้ว ฉันโดนใช้ทั้งวันเลย ฉันอยากจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย วันๆแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองแล้วจะทำยังไงดีเนี่ยให้แม่เลิกใช้แล้วสักวัน เฮ้ย อ๋อ นึกออกแล้ว ถ้าแม่เรียกแล้วเราแกล้งไม่ได้ยิน แค่นี้แม่ก็ใช้เราไม่ได้แล้ว เราเนี่ยมันฉลาดจริงๆ มิวกี้เอาผ้าไปตากให้แม่หน่อยสิ มิวกี้เอาผ้าไปตากให้แม่ที เอ๊ะ ลูกคนนี้แม่เรียกไม่ได้ยินหรือไงฮะ มิวกี้ มิวกี้แม่เรียกลูกอยู่นะ มิวกี้ได้ยินแม่ไหม แม่พูดอะไรอ่ะ หนูไม่รู้ ไม่ได้ยินจริงๆเหรอเนี่ย หรือว่าลูกของเราหูหนวก แม่พูดอะไรอ่ะทำไมมันไม่ได้ยินเลย ไม่ได้การแล้วต้องรีบพาไปหาหมอ แปลกจัง หมอตรวจดูอย่างละเอียดก็บอกว่าไม่มีอะไรผิดปกตินะสรุปลูกของเราเป็นอะไรทำไมถึงหูหนวกเนี่ย มิวกี้ดูแปลกๆนะ หรือว่าลูกของเรากำลังเล่นละครตกตาเราอยู่เนี่ย แบบนี้ต้องพิสูจน์ ในเมื่อหูไม่ได้ยิน ก็ส่งไลน์ให้อ่านเลยละกัน มิวกี้กลับบ้านอย่าลืมล้างจานให้แม่ด้วยล่ะ อ่ะ อ่าน ฮะ อะไรเนี่ยแม่ หูหนูหนวกอยู่นะ แม่ยังคิดจะใช้งานหนูอยู่อีกเหรอ หูหนวกก็ยังทำงานได้ไม่ใช่เหรอ มือไม้ยังอยู่ครบนี่ หนูไม่อยากทำ ทำไมแม่ต้องขี้ใช้ด้วย แกเป็นลูกแม่ ทำไมแม่จะใช้ไม่ได้ แต่สิ่งที่แม่ทำมันเกินไปแล้วนะ หนูเป็นลูกนะไม่ใช่ทาส เดี๋ยว ไหนบอกว่าหูไม่ได้ยินไง อ๋อ สงสัยหายแล้วค่ะแม่ งั้นก็ดี กลับบ้านไปทำงานบ้านต่อ